ยอดตรงไหน
อันนี้ชมพูพันทิพย์เนาะ
ใช่ชมพูพันทิพย์
ดูสิครับ
พาพาพากินอันนี้นี่นี่นี่ก็เอาเอาออกไปเยอะแล้วนะเนี่ยดูดู
อืม อันนี้คือ
อ่าชมพูพันทิพย์
อืม
นี่นี่มากิ่งนี้อ่ากิ่งนี้มาเยอะแน่เนี่ยกิ่งนี้ยังไม่ได้ตัดเนี่ยเยอะแน่เนี่ย
โอ้โห
พันทิพย์เนี่ยดูดูความดกเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูความดกของชมพูพันทิพย์ทุกคนที่ไม่ไม่มองเลยเนี่ย
นี่ อือหือ
เนี่ย
อันนี้สายพันธุ์จากไต้หวันเหมือนกันหรือเปล่า
ไต้หวันเหมือนกันอันเนี้ยมาตัวแรกๆเลยนะมาพอๆกับแตงโมพอๆกับหงเป่าสือเลยแต่คนไม่สนใจเลยนะ
อืม อืม
เนี่ยคนไม่มองเลยถามว่าคนไม่ค่อยแบบไม่ไม่มองว่าหนึ่งลูกเล็ก แต่เดี๋ยวให้ชิมรสชาติเดี๋ยวให้ชิมรสชาติว่า เล็กพริกขี้หนู
โหแต่แต่ขนาดลูกเขาเล็กเนี่ยพี่มันมันก็สวยตั้งแต่ตอนเล็กๆนี่แหละนะ
ใช่
ดูมันเกลี้ยงมันแบบ
ใช่ลูกเขาสะอาดมาก
นี่เนี่ยโอ้โหนี่
เห็นไหมลูกเขาสะอาด
อ่า ลูกเขาสะอาดแบบ คือถ้าฝรั่งไทยมันก็จะขรุขระขรุขระหน่อยนะ อันนี้มันเกลี้ยงเลยอะ
นี่เห็นไหมเนี่ยชมพูพันทิพย์
นี่ชมพูพันทิพย์นะครับ
เห็นสังเกตต้นพี่มาพี่จะเอาให้โปร่งเลยเห็นไหม
อ่า นี่ นะครับ เทคนิค ปลูกฝรั่งอะเนาะที่
อ่านี่อ่ะ
ที่สวนผมก็จะประมาณเนี้ย ให้ให้โป่ง
นี่ดูเนี่ยแก่จัดไหมเนี่ย
อือหือนี่ สวยด้วย
เขาเขาใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะ
รบกวนจับหน่อยครับพี่ ให้ให้เทียบกับอือหือ
โอเค
เอ่อ มันจะไม่กลมเหมือน
ไม่กลมบล็อกเหมือน
อ่า
น้ำเพชร
อ่า อันนี้มันจะ
ยาวขึ้นมานิดนึงอ่ะ
เหมือนแอปเปิลหน่อยๆเนาะ
อ่าอ่าสวยผิวสวยอันนี้คือแก่จัดแล้วนะอันนี้เต็มที่แล้วนะเนี่ยเต็มที่เดี๋ยวเรามาดูกัน
สวยสวย อ่า อืม
ไม่มีใครสนใจพี่บอกว่าโหทำไมไม่สนยอดตรงไหน
อันนี้ชมพูพันทิพย์เนาะ
ใช่ชมพูพันทิพย์
ดูสิครับ จากต้นเลยนะที่ตัดมาเมื่อกี้เลย
อยากตาย
น้ำลายออกข้างหู
เอออยากตาย
<laughs> อร่อยมากครับอันเนี้ยรสจัดมาก
อยากตายเลยเห็นไหมเห็นไหมคนไม่เชื่อพี่อ่ะ
อืม
ถูกไหม
ยิ่งเก็บแก่แล้วแบบมันได้รสมาก
แค่นี้แค่นี้คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้นิ่มนะ
อืม
มันไม่ได้นิ่มนะมันมันกำลังพอดีกับกับใครก็กินได้อ่ะ
นะฮะ
อืมอืมเนี่ยบอกใครไม่เชื่อพี่บอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เตรียมขยายของพี่เพราะว่าอันเนี้ยพี่ทำไว้สิบกว่าต้นเองเนี่ยแค่ตรงนี้สิบกว่าต้น
อืม อืม นี่พันธุ์นี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจ
คือ เคยกินอะไรแล้วรสชาติจัดแล้วน้ำลายออกข้างหลังหู
แต่ถ้าถามว่าถ้ากินฝรั่งคุณบอกไม่หวานแล้วคุณจะให้ไปหวานเหมือน เหมือนลำไยอย่างเงี้ย
โอ้มันคนละเรื่อง
คนละเรื่องใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ
ถ้าบอกว่าคุณฝรั่งทำไมไม่หวานโหระดับนี้ไม่หวานไม่รู้จะว่าไงจริงไหมถ้าเราพูดกันโดยโดยแบบสามัญทั่วไปเลยจริงๆเนี่ย
อ่า เอางี้ดีกว่าพี่กิมจูผมอะขายอยู่แถวบ้านนะนั่นก็ว่าหวานจะแย่เนี่ยหวานกว่าสองสามเท่าอะ
อ่ะเห็นไหมพี่เชื่อเพราะพี่ก็เคยปลูกกิมจู
<laughs> <laughs> ผมก็พูดตรงๆเลยผมก็บอกอะดิว่า
กิม กิมจูก็ไม่ได้หวานขนาดนี้
อ่า
ถูกไหมแล้วมันก็ไม่ได้หอมแบบนี้
ใช่ อ่าฮะกิมจูจะกลิ่นกลางๆไม่ค่อยแรง
ใช่ เฉยเฉยเฉยแบบเรียบๆอารมณ์เขาแบบละมุนละมุนอ่ะอินอันนี้คือกิมจู
คือ อ่าอยู่อยู่ระดับกลางๆ อ่า แต่ก็จะจะให้เราตอบว่าอะไรอร่อยกว่ากันมันขึ้นอยู่กับลิ้นคนนะเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้เราจะตอบไม่ได้
อ่า
เราจะตอบไม่ได้เพราะว่าถามว่าอย่างเงี้ยถ้าถ้ากินคือความเห็นตรงกันคือคืออร่อยคือหวานแต่บางตัวบางตัวพอเปรี้ยวหน่อยคือถ้าพี่ไม่กินเปรี้ยวพี่ก็จะ
อ่า อ่า
ไม่ชอบเปรี้ยวถูกไหมฝรั่ง
อืม เนี่ยเวลาคนถามผมเลยพยายามจะบอกว่ามันมันอยู่ที่เราชิมอ่ะมันอยู่ที่รสปากคนอ่ะมัน
ใช่อย่าไปถามคนอื่นพอเราถามคนอื่นเนี่ยอร่อยไหมคือมันไปตามกระแสทุกวันเนี้ยจะตามกระแสว่าแตงโมอร่อย
อืม อืม
แตงโมสุดยอดหมูกรอบซื้อสุดยอดถามแล้วถามหน่อยพี่ถามคำบางทีพี่ก็ย้อนถามลูกค้านะ
อ่า อืม
ก็ก็ยอมเสียมารยาทย้อนถามแล้วคุณเคยชิมพันธุ์อื่นไหม
นะ อ่า
ถูกไหม
ใช่
แล้วคุณไปเชื่อเขาได้ไงเกิดคุณมากินแล้วคุณไม่ชอบอ่ะถูกไหม
อ่า อ่า ใช่
เออนี่แหละข้อสำคัญ
ความชอบคนอ่ะมันอ่าผมถึงมีคนถามเยอะมากเลยถามจริงมันอร่อยกว่ากิมจูไหมผมก็เลยจะตอบว่า
ข้อสำคัญ
มันขึ้นอยู่กับว่าพี่ชอบแบบไหนมากกว่า
เออแล้วถ้าให้เราพูดพูดมากไปมันก็ไม่ดีเพราะคนทำกิมจูมันทั่วประเทศมันเยอะหมดเดี๋ยวก็โดนเขาแบนตายเสียไม่ได้หรอก
อ่า <laughs> เนี่ยผมผมเองผมปลูกกิมจูอยู่เยอะผมก็พูดตรงๆเลยเนี่ย
แต่ แต่ถามว่ากิมจูเขาก็อร่อยไม่ใช่เขาไม่อร่อยนะโดยเนื้อโดยรสชาติเขาก็กรอบละมุนถูกไหมเนาะเออราคาเขาก็ไม่แพงพื้นๆแต่แต่ถามแต่ถามในความรู้สึกของพี่ว่าทำไมพี่เลือกทำตัวนี้เพราะตัวเนี้ยจุดเด่นมันมีเยอะมันมันมันน่าค้นคว้าได้อีกเยอะมันน่าติดตามได้อีกเยอะในแต่ละสายพันธุ์ถูกไหมเออ
อ่า อ่า ใช่ อืม ใช่ อ่า ไหนไหนจะใบเขาไหนจะดอกไหนจะผลสีลักษณะ
ใช่ พอ อ้าวพอเห็นเนี่ยพอเห็นใบพอแตกเนี่ยคือเหมือนมันสวยอะ
อ่าเหมือนคนเล่นพระเหมือนคนสะสมของอะไรสักอย่างนะพี่
เนี่ย อ่ะดูนะสังเกตดูนะเนี่ยอ่ะใบไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะถามว่าฝรั่งฝรั่งเหมือนกันใบใบฝรั่ง
อ่า
สังเกตดีๆใบไม่เหมือน
ใช่
ยอดก็ไม่เหมือนกันอันนั้นยอดออกขาวใบออกกลม
อืม
เนี่ย อันนี้พูดเรื่องจริงใครถามพี่งูนี้พี่บอกโหพี่ทำสวนแล้วพี่ไม่อยากตายเลยแต่แต่ใครทำสวนทำไปทำไมพี่มันมีความสุขคือทำแล้วเหมือนเหมือนมันมีความสุขมันสบายทำแล้วเอาไปไหนมันไม่ได้เอาไปไหนหรอกมันก็คือความสุขของเราที่ได้ทำตรงเนี้ย
อ่า อืม อืม อ่า
เนาะมันมีความสุขมาก โอ้โหเนี่ยดูดิเนี่ยแล้วเนี่ยบ้าไหมเนี่ยแล้วพี่ต้องมานั่งเด็ดทิ้งอ่ะ
อืม
อันนี้มันเพิ่มงานให้พี่นะ
นี่นี่ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ไม่ร่วงแน่ๆ
ไม่ร่วงแน่ๆ
อืม
ไม่ร่วง
นะครับ
ต้องมานั่งเด็ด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 เหมือนไอ้ที่ตอนนั้นที่ที่มาครั้งแรกที่คุณมาครั้งแรกอ่ะพี่ต้องมาไล่ตัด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 โอ้โหเยอะมาก
อ่า ครับ เนี่ยมันมันไม่จำเป็นจะต้องแบบแบบเขาว่ากันว่าไอ้นู่นปลูกแล้วมันร่วงเราก็พลิกแพลงตาม
ไม่จริง เราเออเราก็อย่าไปเอาเศษตัวอื่นมีให้เล่นอีกเยอะจริงเชื่อพี่มีให้เล่นอีกเยอะถามว่าทำตัวเดียวตัวเนี้ยออกตลาดยังไงก็ขายได้
<laughs>
ผลก็ได้ กิ่งก็ได้ขายได้หมดจริง
ใช่ ไม่ต้องอะไรอะพี่ขนาดกิมจูผมก็ปอกกระแป๊กผมก็ยังขายไม่ไหวไม่ไหว
นะ เออเห็นป่ะไม่เห็นต้องง้อใครไม่เห็นต้องง้อเอาจริงจริง ที่จริงนะการตลาดเดี๋ยวนี้อยู่ที่ตัวเรา
อ่า
เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ใช่ว่าเก่งใช่ไม่ใช่ว่าเป็นไม่เป็นดูมันออกเลยเนี่ยดูมันยังออกทุกช่อเลยเนี่ยอ่ะพูดกันนะนะเนี่ยเนี่ยดูเลยเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างเลยเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยทุกกิ่งเลยเนี่ย
แต่ผมชอบผลอ่อนเขาเนี่ยผล
ผลสวยเนาะ
อ่าผลมันเกลี้ยงแบบดูนะ
เนี่ย เกลี้ยงเห็นไหมอ๋อเนี่ยแล้วอย่างที่ว่ามันทำไมพี่ใบใบของพี่ไม่มี
อ่าไม่มีแมลงไม่
ไม่มีสะอาดหมดจด อืมแล้วเดี๋ยว
เนี่ยที่ที่สวนผมแม่เขาจะจิกตรงนี้ออกแล้วก็แปรงขัดทุกลูกเลยแกก็ทำไปเรื่อยๆ
โอ้ ขยันมากพี่ไม่เอาพี่พี่เด็ดแล้วก็เนี่ยเขี่ยๆหน่อยเอาเนี่ยพอ
เขี่ยแล้วก็แปรงสีฟัน
ไม่อ่ะโอ้
รักยิ่งกับลูกอีก
จริง อันนี้อันนี้เดี๋ยววันหลังค่อยมาก็ได้ถ้าอยากนะอันนี้คือคือที่พี่โชว์เมื่อเช้าน้ำเพชรลูกกลมบล็อกเลย
ครับผม อืม
ตายเพราะเล็กเกินไป
อืม
ยิ่งเด็ดยอดเขาก็ยิ่งแตกเห็นไหม การเด็ดยอด
อืมเนี่ยนี่
การเด็ดยอดจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยพี่จะเด็ดเด็ดไว้
ก็คือเพื่อขยายพันธุ์เลยอันนี้เอายอดเขาเลย
เอายอดไปเยอะเลย
หมูแล้วแตกแตกทุกข้อ
นี่แหละ
อืม
สิ่งที่เราต้องการ
อืม
นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเห็นไหมไปอย่างเงี้ยดูเดี๋ยวถามว่าสามร้อยนี่มีใครซื้อพี่หรือแบบนี้
ต้องไปเริ่มเลยด้วย
เนี่ยมันเริ่มเลยเห็นไหม
เป็นเมตรอะเมตร
โอ้โหเมตรกว่าเลย
กว่าเนี่ย
เนี่ยดูดูมันออกดอกแล้วถามว่ายังไงมันก็ออกฝรั่ง
อืม
นี่ยังไม่ได้รูดใบเลยนะสักต้นเห็นไหม ของพี่อ่ะไอ้ต้นสีแดงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินกันเพราะว่า มันทำแล้วมัน มันมันได้ดั่งใจนี่นี่แตกเห็นไหม
อืม
อ่านี่ดู นี่แหละเงินทั้งนั้น
กิ่งละสามร้อยครับที่แตกออกมาเนี่ย
เนี่ยเงินทั้งนั้นเนี่ยอ่ะเงินทั้งนั้น
เนี่ยเหลือเหลือขยายพันธุ์เนี่ยที่บ้านผมยังทำไม่ได้
พา พาแม่มาเงินเดี๋ยวสอนไม่ยากสอนทุกคนมาสอนไปทำมาหากินกันเอาไปต่อกันเอาโอ้โห
ต้องต้องจับแม่มาเรียนขยายพันธุ์จริงๆเลยสงสัยจะเลิกห่อ
ใช่ ขยายพันธุ์พอมันคงมีนะไม่ห่ออีกแล้ว
<laughs>
แต่เขียวต้องระวังมือแฟนที่เพิ่งโดนไปอ่ะ
อืม
ต้องใช้มีดคมๆแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ปาดทีเดียวถ้าเราปาดหลายๆทีเนี่ยมัน
ครับ อ่า
เยื่อมันช้ำ
เหมือนแผลเขาช้ำอะเนาะ
เห็นฝรั่งแปลกส่วนพี่เยอะไหมล่ะ
อืมอันนี้คือเพาะเม็ดเองทั้งหมดเลย
เพาะเม็ดเอง
แล้วก็มาคัดอีกทีใช่ไหม
เม็ดเองแล้วก็มาคัดอีกทีอันนี้ก็ยังไม่ใช่ได้นะต้องดูอีกระยะหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูต้นแดงอย่างเงี้ยอ่าเป็นพันๆต้นอ่ะได้มาต้นเดียว
อ่า
ออกออกดอกแล้วพี่ก็ลองดู